กราบสวัสดีครับผมต้อมกระชายดำครับในนามของ ที เค ดี Enduro Thailand ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ วันนี้เราอยู่ที่งาน วี อาร์ Enduro สุโขทัย เราได้รับคำสั่งจากนะครับ กุ๊กขอนแก่นตั้มวังเบิร์น แล้วก็ร้าน บี เอส พี เชียงใหม่ มีคำสั่งให้เราเดินทางมานะครับ เพื่อมาทำการเก็บบรรยากาศ record วิดีโอ และทำการไลฟ์สด สลับการแข่งขัน ซึ่งเราได้ยินมารอบแรกนะเขาบอกว่าการแข่งขันทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด สาม เอส สาม เอส นะครับ โทรคุยกันเมื่อคืน เอส หนึ่ง กับ เอส ที่สองเนี่ย S ละ หกสิบ กิโลนะครับ เอส หนึ่ง หกสิบ กิโล เอส สอง หกสิบ กิโล S ที่สามเนี่ยจะเป็นเนินดัน ซึ่งจะเป็นเขาจะเรียกว่า ใครที่จะมาถึงเนินที่สามเนี่ยต้องมือตึงเท่านั้น เราจะไปทำการนะครับ ดักหน้าอยู่ที่ S ที่สามเพื่อรอถ่ายพวกมือตึงขี่ขึ้นเนิน วี อาร์ Enduro สุโขทัยครับผม แล้วเจอกันด้านใน นี่นะครับ เวลา เจ็ดโมงยี่สิบ นาที ช่วงเช้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับ พี่น้องที่เข้ามาร่วมนะครับสลังงาน meeting มาเต็มเลย เดินทางมาแล้วนะครับผมสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
เสร็จแล้วมาหาเฮียแล้วมามามา
ครับสวัสดีครับ ต้อมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่
พี่เอใช่พี่เอป่ะครับ
สวัสดีครับผม วี อาร์ Enduro สุโขทัย เตรียมรับชมความมันได้ครับต้อมกระชายดำมาแล้ว
ได้ของนะกูยังไม่ได้เลยเนี่ย
ที่สุดของความมันนะครับวันนี้เราเจอกันที่ที่สาม
เอามาจอดเอามาจอดข้างสปอนเซอร์สปอนเซอร์มาแล้วสปอนเซอร์พี่ไผ่มา
มีมีมีอะไรจะนำเสนอคันนี้ไหมมีอะไรจะนำเสนอคันนี้ไหม
ก็เนี่ยเลดี้พี่เลดี้พี่
ฮะ มีมีอะไรอ๋อเลดี้ขี่เหรอสุดยอดนี่เราเจอกันไอ้สามไปให้ถึง
อันนี้อันนี้
นี่สวยมากครับอันนี้คือ พี เอ็กซ์ ใช่ไหม พี เอ็กซ์ นะสวยครับรุ่นนี้สวย พี เอ็กซ์ สวยครับ
รถใหญ่นะครับทีมสตาฟเรา
ว้า
จัดสถานที่อยู่นะครับ ถ้าเข้ามาแล้ว
วี อาร์ Enduro สุโขทัย
หาที่จอดนะครับ แล้วเอารถลงนะครับ เอารถลงเช็ครถเช็ครถเรียบร้อย ปีละอันนี้ก็วนครบรอบมาสุโขทัยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เดินทางมาหา Go เอ พี ไอ สวัสดีครับพี่โก Go เอ พี ไอ
เดี๋ยวเตรียมตัวพบกันที่ไหน
สังกัดเอพีไอ เทคครับ
เดี๋ยวเตรียมตัวพบกันที่ไหนนะครับ
ได้ข่าวว่า แต่ยังแต่ยังไม่ confirm เดี๋ยวรอ confirm ก่อน เราจะถ่ายคลิปไว้ครับ ได้ข่าวว่างานใหญ่จะไปอยู่ที่เหนือสุดของประเทศไทย
ของ ได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นนะ
ได้ข่าวว่า เดี๋ยวรอ confirm ก่อน เพราะว่า ผมก็ยังไม่กล้าพูด เพราะผมก็เพิ่งมา แต่ได้ยินข่าวมาว่าน่าจะได้ไปอยู่จังหวัดสูงสุดของประเทศไทย
กำแพงน่าจะใช่
เอ๊เดี๋ยวเจอกัน วีอาร์
เดี๋ยวได้ ได้ยินข่าวว่าโดดมาที่อีสานด้วยนะ
จริงเหรอ โอ้โห ยิงเต็มเลย
ได้ยินข่าวได้ยินข่าวว่า
จริงเหรอ วี อาร์ Enduro ครับ เตรียมตัวสนุกสนานได้เลย
ก็มานะครับเอามา
อยู่กับ Go เอ พี ไอ
ที่เหลือ ให้ดู
สวัสดีครับ
ยกหน้าได้ยกหน้า
พี่น้องสายป่า
ได้แหละ
เดินทางมาแล้วนะครับ
ยกหน้ารถไม่ใช่ยกหน้าคนคุย แน่แน่แน่
สวัสดีสายป่าสายลุย สำหรับ วี อาร์ Enduro สุโขทัยครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการลูกพี่
สวัสดีครับพี่ต้อม
สาม เอส เราเจอกัน เอส ที่สามไปให้ถึงครับ
ครับผม
ผมจะไปรอพี่อยู่ตรงนั้น สวัสดีคนเหนือ ไม่สาวคนเหนือครับ ลูกพี่คนสวย เอส สามเจอพี่ เอสามเจอพี่น้อง
ลงทะเบียนแล้วรับเสื้อกับสติ๊กเกอร์นะครับ เพื่อที่จะไป
เอาไปเลยครับ ไปเดี๋ยวดูกัน
ติดหน้ารถนะครับ คิดว่าทุกคนจะต้องมีสติ๊กเกอร์ติดหน้ารถถ้า ไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับ
บรรยากาศตอนเช้านะครับ
เดี๋ยวตอนประชุมนักแข่งบีทเส้นทางนะครับ
เก็บสปอร์ตไว้
ผู้จัดการแข่งขันก็จะ ชี้แจงนะครับว่า ถ้าเราไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์จะทำยังไงถ้าเราติดสติ๊กเกอร์แล้วเราจะไปยังไงนะครับ ขอให้เพื่อนๆนักแข่งนะครับ เอารถลงรถแล้วเส้นรถแล้วนะครับให้มายังจุดลงทะเบียนนะครับ เพื่อที่จะได้รับเสื้อนะครับเป็นของขวัญเป็นที่ระลึกนะครับ เพราะว่างาน บี อาร์ ของทุกปีนั้นเป็น มันเป็นงานประจำปีและประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดของชาวเอนดูโรนะครับ
และ
ให้เพื่อนๆนักแข่ง
เป็น staff ใช่ไหม
มาลงทะเบียนนะครับเพื่อ
อันนี้อยู่อยู่จุดไหน
รับเสื้อกับรับ สติกเกอร์นะครับ
เราจะลงทะเบียนจะเอาเสื้อ
ครับ
ครับผมเข้าลุงลังมายัง เป๋าพี่เป๋าน้องบีเลยพี่เป๋าเรียกมาเลย มาแน่มาแน่ มานี่แล้วครับมานี่แล้วครับเข้าลุงลังมานี่เลยไปเลยไปดูดิใครมาเนี่ย วี อาร์ เอนดูโรสุโขทัย เราเจอใครเนี่ย ใครมาครับ เฮ้ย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  ผม ผมมีเวลาให้คุณหนึ่งนาที
ตามันไวเว้ย
ลูกเอาเท่าลีลา
สวัสดีครับ
สุดยอดมาก เรา ทำไมเราเหนื่อยกันเหลือเกิน คนเหนือบอกอีทขนาดตึงไม่ได้ย้างครับ พุทธผู้แพรว เหนื่อยมาก สุด เราอยู่กับลุงเมาเท่าลีลาครับสูตรจริงๆเขาบอกว่ามีสามเอส ไม่โหดอย่าชวนลงเมาต้องไปเจอผมเอสที่สาม ห้ามพลาด
รอเติมน้ำมัน
เออมา
พกน้ำมันพกน้ำมัน
ลุงเมาเท่าลีลาครับลุงเมาสันปะตอง เดินทางจากเชียงใหม่นะครับมาถึงไปที่เรียบร้อยครับ เราอยู่ที่งาน วี อาร์ สุโขทัยนะครับ พี่น้องทุกท่านเดินทางเข้ามากันแล้ว สวัสดีครับพี่ๆทุกทุกท่าน สมายมอโต้ครับเดินทางกันมาแล้วสุดมากสวัสดีครับพี่ ก็มีโอกาสนะครับ เจอพี่น้องสายป่าเฮ้ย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 อันนี้ใครนี่ใครสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ใครเนี่ยคุณคุณคุณเลิกคุณบวชไม่ใช่เหรอ คุณคุณเดี๋ยวไม่ได้ คุณลดเลิกเกี่ยวกับทางโลกแล้วเขาไม่ตีกันแล้ว
อันนี้แก๊งอะไรครับ อันนี้แก๊งอะไรครับ
อันนี้แกงอะไรเนี่ย
อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย
สายเมาครับสายเมา
แกงสายเมาคุณมากี่คน
มาเยอะ แต่เมื่อคืนมานอนสี่คน
มากันสามคนครับ
แน่
มากันสามคน
แน่
มีมีแค่นี้ครับ
ไอ้น็อตฟังมีสามเมตร ผมจะไปรอเอสสุดท้าย เจอเรา
ผมก็จะไปขี่แค่เอสสุดท้ายแล้วก็กลับนะครับ
เอ็นโรสายเมา สำหรับหน้าครับจากนี้เข้าไปยังเข้าไปตามไปตามไป ป้ายเชียงใหม่ ป้ายเชียงใหม่ต้าแล้วว่ะ จากเชียงใหม่นะครับผมโลโก้ เราก็ อ่ะ เดี๋ยวเราทำการ ย้ายรถก่อน ไปเกะกะเขาสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับผม ดีใจมากครับเราเดินทางมา
จอดตัวอย่างนะครับเข้าไปแล้วนะครับ
เล่มไหนก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เพื่อนๆที่เช็ครถเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะ วิ่งนะครับให้นำรถเข้าไปจอดที่ parc fermé ได้เลยนะครับ ถ้าลงทะเบียนติดสติ๊กเกอร์หน้ารถแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเรานำรถเข้าไปจอดใน parc fermé ได้เลยเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าตอนนี้นะครับ เจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพก็ จะวุ่นๆนิดนึงขอให้ เพื่อนๆนักแข่งของเรานะครับหรือเพื่อนๆเอนดูโรของเรา ให้ช่วยเหลือ นะครับช่วยเหลือตัวเองนี้นะครับ
เกินจากนี้เจ๊จะส่งให้ที่บ้านเลยนะคะ
แล้วเพื่อนๆเราที่มาแล้วเช็ครถแล้วนะครับ
แต่เขียนโทรศัพท์ให้ชัดเจน
ติดลงทะเบียนติดสติ๊กเกอร์แล้วนะครับให้นำรถเข้า parc fermé ด้วย
ได้ทุกคนถ้าไซส์ไม่มีในนี้เจ๊จะส่งให้ถึงบ้าน เขียนชื่อนามสกุลค่ะ
แล้วกะว่าจะแวะบ้าน
โอนก็ได้นะคะ
ชัยยงชวนมาไม่ยอมมา
ลุงมาจากไหนครับ มาจากไหนครับ
ที่ไหนดีครับ
มาจากไหนดีครับ ลุงมาทำไมเดี๋ยวลุงลุงมาทำไม
มาหาต้อมกระชายดำครับ
อ๋อเจอยังครับ
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลย
ไม่เห็นหัวมันเลย
มันไปไหนไอ้ต้อมกระชายดำเนี่ย เขาบอกว่ามี
ไปไปตอนไหนมันก็ไปวันนี้
เขาบอกว่ามีสาม เอส ผมอยากเจอลุงมา เอส เดียวครับคือ เอส ที่สาม
เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวรู้จักไม่ไม่พออย่าชวน
ไม่โหด เดี๋ยวลงทะเบียนก่อน
<laughs> ไม่พออย่าชวนอ่ะ
อีกแล้วไม่โหดอย่าชวนอีกแล้ว
มาครับมาครับ ไม่พออย่าชวน
ขอให้มีน้ำมันเดี๋ยวไปได้ ห้ามน้ำมันหมด
เดี๋ยวรู้จักครับไม่พออย่าชวน วีอาร์ Enduro
ลุงเมาแกบอกว่ากลัวซะที่ไหนอ่ะ
ดำมาแล้ว
กราบสวัสดีครับพี่พี่ Enduro สายป่าวันนี้เรามาเจอกันที่ สวัสดีพี่เรามาเจอกันที่สุโขทัย แล้วบอกมาก่อนว่าพี่น่าจะได้ไปขี่ วี อาร์ เหนือสุดของประเทศไทย ปิดร่างกายให้ดีครับ เอาปอดเอาปอดเยอะๆพี่
รอยช้าง
เออนั่นเลยครับนั่นเลยครับพี่เจอผมพี่เจอผมเนินนั้นเลย เจอกันทำยังไงก็ได้เอารถตัวเองให้ไปถึง S ที่สาม ผมจะรอพี่อยู่ตรงนั้นครับ
S สามใช่ไหม
ถ้ารถไม่พังไม่ตายก่อนไปเจอผม S ที่สาม ไปให้ได้ไหมนะ
โอเคเดี๋ยว สองคันเลยใช่ไหม
อย่าทิ้งรถเอารถไปให้ถึง S ที่สาม
นี่ไงนี่ไง
เออนะครับโอ้สุดมาก <laughs> อย่าทิ้งรถนะครับ ไปหาผมให้ได้ที่ S ที่สาม และนี่ครับผู้หญิงปืนปืน เจ๊เอารถอะไรมา
ชาวา
เอามามา มั่นใจไหมครับ S สาม ไปเจอผมไม่ได้ที่ S สาม
S สามมันไม่มีใครขึ้นได้หรอกเชื่อพี่
นี่ข่มขวัญกันจังเลยครับสตาฟเรา
แค่ S สองผมก็หนาวแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไม่อยากจะพูดนะครับเดี๋ยว
แค่ S สองผมก็หนาวแล้ว
เขาบอกไว้ว่าผมบอกว่าขอให้ไปเจอผมที่ S สามสตาฟบอกว่า
S สามอ่ะขึ้นยาก
คุณยากพี่คิดว่า
ไปไปถึงแค่จุดขึ้นก็พอแล้วมืดมืดมืด่
นี S สามเขาทำไว้ให้สำหรับมือตึง
ใช
ถูก่ต้องไหมครับเขาบอกว่า รถเข้าทำการ meeting อ่ะประมาณสามร้อยกว่าคัน S ที่หนึ่งหกสิบโลเขาบอกว่าจะหายไปประมาณร้อยคัน
มันจะไปกองอยู่ตรงต้น S หนึ่งนี่แหละ
อ้าว
ป่าไผ่ชิโคน
นี่ S ที่สองต่อ S ที่สามเขาบอกว่าจะไปถึง S ที่สามไม่เกินห้าสิบคัน
S สองอยากยาวแล้วก็มันอย่างยาวแล้วมันด้วย
ยางยาวใช่ เราจะไปดูว่าที่สุดของมือตึงจะไปโผล่ S สามกี่คน
รอ S สามให้ได้สักสักห้าสิบคนเนี่ยสุดยอดเลยวันนี้
อันนี้ เอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยนะ
น่าจะมีเหรียญให้เขาอะเล่น S สามจบ S สามมันน่าจะมีเหรียญให้เขา
ผมต้อมกระชดำจะไปรอผู้พิชิตอยู่ที่ S สามครับ สำหรับงาน วี อาร์ Enduro รับรองความมัน
สุดยอด
เจอกัน S ที่สาม เดินทางมาแล้วครับทีมงานสโลบาทนครสวรรค์ ลากมาครับโอ้ปัญหาว่าวอย่างเงี้ย สุดจริงๆรู้สึกว่า ผมเคยไปเจอช่างใหม่สโลบาทที่เชียงใหม่ครั้งหนึ่ง ช่างใหม่สโลบาทบอกว่า เหนื่อยเหลือเกิน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่น้องสายป่า เดี๋ยวเจอกันวันนี้ผมมาละวันนี้ผมมาละ
แน่นอนครับ
S ที่สามครับ ผมบอกคำเดียวครับ ผมบอกคำเดียวว่าเจอผม S ที่สาม เฮ้ยธนัทธนัท เดินทางมาอีกหนึ่งบูธนะครับ โอ้ยนี่มัน ที เค ดีรุ่นแรกนี่วะว้ายนี่มันสุดยอดนี่วะ ไอ้นี่มัน ที เค ดีรุ่นแรกเลยนี่วะเนี่ย คือ ที เค ดี นะครับ อ่าปลายดำออโต้โคนเนี่ยผมไม่ทำแล้วนะเป็น limited เลยนะพี่ใช่ ไอ้ท่อไปเนี่ย ดำออโต้โคนเนี่ยคือรุ่นหนึ่งนะไม่มีแล้วไม่มีแล้วสุดมาก โอ้ผมดีใจว่ะผมไปเจอ ที เค ดี แม่งสุดจริงๆ นี่แล้วครับผม สามขยาย สามขยาย ช่างเอ็กซ์ธนัทเอาไปยกล้อที่เชียงใหม่มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้มีคลิปด้วย นี่ครับเจ้าของเดิมครับ สวัสดีสวัสดีจริงๆเจอกัน เอ สาม
สาม
เอ สามครับ
เดี๋ยวยังมากันไม่ครบ
คุณคุณจะทำยังไงก็ได้คุณต้องไปเจอผมที่ เอ ที่สาม
ไปขี่ เอ สามจบเลย
ถ้าคุณไม่ไป เอ สาม คุณไม่ใช่ธนัท <laughs> พี่เต้อะ
ไม่มาขาเจ็บเขาเจ็บแล้ว
เออพี่เต้ก็เล่นท่าเยอะอะพี่ปั่นจักรยงจักรยานอย่าเล่นท่าเยอะดิ น้องเป็นห่วงอะ
เขาเจ็บ
ใครเจ็บมีอะไรฝากถึง พี่เต้ไหม งาน
ออนออนเนี่ย
<laughs> สะกดดิสะกดดิ
ออน
ฝากถึงตาเต้นะ เอ็นโลสายเมา เอฟ ซี ต้องกระชายดำขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ต้องกระชายดำรุ่นหนึ่งครับ รุ่นหนึ่งนะครับนี่รุ่นหนึ่งอาจารย์นี่ได้รุ่นหนึ่งเนี่ย
เหนือ
รุ่นหนึ่งเลย จนแคมบิดผมไม่ทำแล้วอ่ะ
เหรอ
limited เลยพี่ไม่ทำแล้วไม่ทำไม่ใครแล้วทำสำนักแข่งอย่างเดียว
น้ำไหมพี่น้ำไหม
นะ
เฮ้ยเอาน้ำให้พี่เขากินหน่อยดิ
ผมฝากถึงพี่น้องทุกๆท่าน
ครับผม
ถ้าเกิดว่า วี อาร์ มันได้ไปจัดภาคเหนือจริงๆ
ครับผม
พวกพี่อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวง
ไม่พลาดครับไม่พลาด
แล้วพี่จะรู้ว่า อิฐมันคืออะไร <laughs> แล้วพี่จะรู้ว่าอิฐมันคืออะไรคุณคนหนึ่งคุณจะได้พลาดเยอะ นะครับ เดี๋ยวทางภาคเหนือจะรอต้อนรับแต่ ดูก่อนว่า วี อาร์ จะได้ขึ้นไปจริงหรือเปล่า
ได้ครับ
ถ้า วี อาร์ ขึ้นเหนือเจอต้อมกระจายดำแน่นอนครับ ทุกเนินทุกเนินที่จะดันผมจะอยู่ตรงนั้นแหละครับเอ้
ได้เลยพี่อยากมาอยู่
ย ผมอยากถ่ายพี่จังเลย
ครับผม
ขอไปเจอคนที่เหนือนะครับถ้าถ้า
ได้เลยครับ
วี อาร์ Enduro ได้ไปอยู่ภาคเหนือ รับรองครับพวกพี่จะได้ความมันครับ single track ทางภาคเหนือรับรองมันแน่นอน เดี๋ยวชาวเหนือจะจัดให้ครับ ก็ ฝากคลิปนะครับไว้ให้กับงาน วี อาร์ Enduro สุโขทัยนะครับ สำหรับ เจ้าภาพชุดต่อไปเรายังไม่รู้นะครับว่าใครจะได้ถือธง แต่แต่นะครับ
ใครหิวข้าวเนี่ยเดี๋ยวสตาฟมากินข้าวที่กองบริการเลยนะ
มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้สูงว่า
ไอ้เด็กๆเนี่ย
วี อาร์ ครั้งต่อไปน่าจะไปจัดจังหวัดที่สูงสุดของประเทศไทยครับ
มาแล้วมากินข้าวกัน
เนินดันยาวๆ
ใครว่ามากินข้าวก่อน
ซึ่งอาจารย์เอกบอกว่า ผมชอบเลย
มีรถดันแล้ว
อาจารย์เอกบอกชอบเลย
นะครับใครเดี๋ยวเราอ่าเอาเด็กๆมากินก่อน
ที่พี่ได้เห็นผมตัวจริงแล้ว
ครับผม
ทำยังไงก็ได้เอารถคันนี้ไปให้ถึง เอ ส สาม
อ่า
ถ้าพี่ไปไม่ถึง เอส
จัดไป
สาม จอดรถเลยนะครับ
ถ้าไปถึง เอ ส สาม เดี๋ยวส่งไปทำเชียงใหม่เลย
เออไปให้ถึงไปให้ถึง ผมจะไปอยู่ เอ ส สาม รอนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับ ผ่าน เอ หนึ่ง เอ ส สอง ไปเจอผม เอ ส สาม ให้ได้
ครับผม
ถ้าไม่เจอแสดงว่าหลงนะ
นี่ครับ
ถ้าไม่เจอ
ไม่ได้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 
ยกรถไปนู่นเลย
ความหวังของหมู่บ้านนะครับ เราจะไปถ่าย เอ ส สาม ครับเนินดัน